โอ้ยวันนี้เราอยู่กองถ่ายนะคะ
สะใจมาก ฟูฟ้าสุดๆ
ความที่คาดผมปลาไปหน้ากากแมวนี้
อืม ครบครบครับวันนี้
วดีเป็นคนสั่งเองแต่ไม่ได้ใช้จ้ะได้แล้วจ้ะ
แหนมกระดูกอ่อนครับเครื่องแน่นๆรับประกันความแซ่บครับ
กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับนะจ๊ะ พระใหญ่โตอะไรเบอร์นี้
มา ข้าวข้าวกะเพราแหนมแล้วครับ
นี่ก็ จะผัดกะเพรากินกี่คนคะกระทะใหญ่ขนาดนี้คะ
Faadfood เรานะครับลงไปครับ
อันนี้แหนมอะไรคะคุณ
แหนมกระดูกอ่อนหมูครับ เสร็จแล้ว
ข้าวลงจ้ะ
ลงข้าวลงนะฮะเป็นคลุกข้าวนะครับอร่อยแน่นอน มาแล้วผัดต่อ
คุณต้องเขี่ยข้าวรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ผัดจนมันเข้ากันคร
รสกันัจ้ะ
บ ใส่ซีอิ๊วไปก็ได้ฮะซอสตามที่เราชอบลงไป นี่ มาหกหก ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับ
คุณเกือบไปหยิบบรอกโคลีแล้วนะคะ
เออ กะเพราลงไป
กะเพราสิครับคุณ
ใบโต
บรอกโคลีนั้นสำหรับมื้อเย็นของกองถ่ายนะคะ
ๆอืม ให้ใบมันสลดลงไปนิดนึงนะฮะก็ได้แล้วเรียบร้อยเมนูนี้
หุบไหมเขาเรียกหุบ
เขาเขาเขาเรียกสลดครับ
เอาจริงเหรอ
อืม
มันดูเศร้าอ่ะ
อืมให้ใบมันสลดไง
ให้มันเหี่ยวเรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วครับ
อืมอ
ข้าวกะเพราแหนมกระดูกอ่อนหมูครับกับ
ื ม สารพัดแหนมจาก Faadfood นะคะอันที่เราไปเอาไปผัดเป็นกะเพรานี่คือแหนมอะไรคะคุณ
แหนมกระดูกอ่อนหมูครับมาครับลุยฮะ อืม อร่อยง่ายมากอืม
โอ้เสียงกรุบ เสียงกรุบ
อืม กรุบกรับกรุบกรับ ฟินมากอืม นี่ มา ลุยฮะ อืม
นี่เราพกปลาร้าสับโหดมาด้วยนะคะ
ครับผมเย้
เอาแหนมจกลงไปจ้ะ
ลมพัดมากลิ่นนี่แบบ
กินใช่เลยค่ะ
ชื่นมื่นมาก นี่ฮะ จบแบบนี้นะครับ ความเข้มข้นนะฮะ ลุยครับ โห อร่อยจริงๆไม่จกตา
ไม่จบ
จริงๆแหนมคอหมูอร่อยมากอืมมาแหนมปีกไก่
บ้าบอกันไปหมด
บ้าบอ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 
ความสุขหนึ่งในการอยู่กองถ่ายคือการได้กินของอร่อยนะจ๊ะ
ผ่านแบบนี้นะฮะถูกต้องครับผม ออกกองกินเลยก็ได้ลุย
พก Faadfood ไปได้ทุกที่
อืม อือ
อืม
ดีมากอืมสุดยอดเลย
ข้าวไก่
ข้าวไก่นะฮะกับข้าวกะเพรานะฮะ อร่อยทุกอย่างเรามา ลุยครับ อืม
อยากให้ทุกคนได้ชิมนะเราจะรู้ว่าเราไม่ได้โม้ไม่ได้อวยของของเราเอง
จริงสุดยอด เฉียบมั่นใจว่าอร่อยมากครับ ประทับใจมากโคตรดี